โอเคครับ สวัสดีครับ ทีนี้เป็นคลิป2นะที่อาจารย์จะมาคุยนะฮะ เพราะว่า คลิปเมื่อเช้านี้ทำไปแล้ว เดี๋ยว สายจะไปแมคโครนะฮะซื้อของทาน คืออย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเล่ากันอีกทีหนึ่งคือพระพุทธเจ้าเป็นพราหมณ์มาก่อนนะฮะ ก่อนจะออกจาก พราหมณ์เพราะว่าท่านไม่ศรัทธาพราหมณ์ตอนที่ พ่อของพระองค์เนี่ยเอาข้าวไปถวายพราหมณ์เยอะกว่าชาวบ้าน นะฮะ พระองค์ก็เลยสงสัยว่านี่ข้าวกองนี้ของใคร พ่อก็เลยบอกว่าของพราหมณ์พระองค์ก็เลยเอาทำไมพราหมณ์มีกี่คนทำไมให้กองใหญ่จังชาวบ้านเนี่ยเขาทำนาให้เราเนี่ย เขาส่งเสบียงเข้ามา ในวังเนี่ยทำไมให้เขาน้อยชาวบ้านอดอยากแร้นแค้นตอนเนี้ย พระเจ้าว่าพราหมณ์เนี่ยเป็นคนดูแลเมืองเราทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นพระองค์ก็เลยเดินไปเห็นพราหมณ์ เอ้า นี่ ท่านเป็นอะไรที่เท้าของท่านเพราะว่าพราหมณ์นะเหยียบแก้วมาหัวหน้าพราหมณ์นะ ก็เลยเอาผ้ามาพัน พระองค์ก็เลยถามว่าท่านเป็นอะไรเนี่ย เหยียบแก้วแล้วก็เดินกระเพกเอ้าแล้วทำไมท่านไม่รักษาตัวเองแล้วท่านจะไปรักษาคนอื่นได้ยังไงในเมื่อตัวเองรักษาไม่ได้นั่นแหละครั้งแรกที่พระองค์ทำให้พระองค์เลิกเชื่อความงมงายที่บิดาของพระองค์เชื่อ นะฮะทำให้พระองค์หาไม่เชื่อพราหมณ์นะไม่ศรัทธาแล้วนะพระองค์ก็เลยออกจากพราหมณ์หลังจากที่มีเหตุการณ์ไปเห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายนะฮะ พระองค์ก็ไป อะไร พระองค์ไปเป็นฤาษี ไปหาฤาษีนะ อุทกดาบสก็ไปฝึกฌานรูปฌานรูปฌาน แต่มันทำให้พระองค์ไม่ได้ไปสิ้นสงสัยเลยนะฮะ พระองค์ก็เลย ไปฝึกแบบ โยคีเดรัจฉีนะ จนพระองค์หมดหลงนะฮะ กลายเป็นพุทธะนะ ตอนที่พระองค์หมดหลงเนี่ยคือถ้าพระองค์ทำมาหมดแล้ว นะฮะ แต่เจอนางสุชาดามาเตือนสติทำให้พระองค์ หมดหลงเห็นความโง่ความหลงตัวเองนั้นหลุดออก จากความมืดบอดตรงนั้นนะกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมา พูดง่ายๆภาษาติดปากคือการบรรลุธรรมนั่นแหละนะฮะพลิกออกมาจากโลกิยะเป็นโลกุตระเห็นความจริงว่าเอ้าทุกอย่างทั้งหมดที่หลงหมดเลยนี่ แม่งกูก็หลงมาทั้งหมดแท้จริงอ่ะ มีอะไรบางอย่างที่มันหลุดออกไป จากพระองค์ความมืดบอดหรือเจ้ามโนกรรมหรือสัตตนังหรือมโนวิญญาณ หรือจุงจริงจังนี่หลุดออกไปจากจิตใจพระองค์นะ ตรงนั้นแหละที่ท่านเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าสักขีพยานให้กับพระองค์พระองค์ตัดไอ้หลุดพ้นตรงนั้นแหละแต่ยังไม่ได้ตรัสรู้ ก็คือเนี่ยกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และเกิดการตรัสรู้ธรรมกลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นทีหลังหลังจากที่พระองค์ไปบอกใคร หลังจากพระองค์หลุดออกจากความมืดบอดตรงนั้น ไม่มีใครเชื่อหาว่าพระองค์บ้านี่เหตุมันเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ขั้นต่อไปทุกคนมีกรรมหมดเลยครับอาจารย์คิดก็มีกรรมจึงมาเกิด แล้วก็สะสมกรรม ไปเรื่อยๆกุศลกรรมและอกุศลกรรมนะที่เส้นทางอาจารย์เดินมาแต่อาจารย์พยายามที่จะไม่ทำอกุศลทำกุศล ฮะไอ้พวกที่บอกว่าที่หลงมาศึกษาธรรมนะ ปฏิเสธเรื่องกรรมคิดว่าตัวเองยัง ไม่พ้นกรรมนะฮะ ผมจะบอกทุกคนยังมีกรรมงามทางขันนี่ยังไงก็มีนะ ไอ้พวกที่บอกว่า อยู่ที่ตัวรู้ถ้าเราศึกษารู้ทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่อยู่ที่รู้นี่แหละเราจะหมดสิ้นสงสัยนั่นแหละคิดว่ามึงจบกิจบรรลุธรรมนะมึงหลงอยู่มึงหลงรู้ นะฮะพวกมึงหลงธาตุรู้หรือมโนธาตุตัวเนี้ย นั่นแหละคืออวิชชาของมึงเลย นะกูจะบอกนะมึงเที่ยวไปอยากไปบอกคนนั้นคนนี้แล้วไปการันตีเขาเนี่ยไอ้โง่ นะฮะเป็นแก๊งเลยพวกเนี้ยกูจะบอกคนพวกนี้มันจะติดตัวนี้หมดเลย หลงกับความรู้ความจำจากกูไปด้วย เยอะ กูแค่สมมุตินะฮะ บอกว่าอยู่ที่ตัวรู้ทั้งหมดเลยเมื่อเรารู้ทั้งหมดแล้วเราจะหมดสงสัยนั่นแหละกิเลสมึงเลยเวลากระทบผัสสะเดี๋ยวมึงจะรู้เองว่าความรู้ของมึงที่รู้มาทั้งหมดเนี่ยที่มึงคิดว่าจบมันช่วยมึงไม่ได้ มันยังมีมึงอยู่ หลงสัญญาสังขารอยู่ หลงจิตมโนวิญญาณอยู่ไอ้พวกที่ความรู้หรือธาตุรู้มีความรู้หรือธาตุรู้นี่แหละอวิชชามันครอบงำอย่างเหนียวแน่นเลยพวกเนี้ย แล้วมันไม่สามารถที่จะพลิกออกจากตรงนี้ได้เลยเพราะมันเป็นวิบากนะไงยิ่งมึงห่างไกลพุทธเจ้าหรือห่างไกลกูเท่าไหร่นะ มึงไม่มีวันที่จะกลับมาอีกอะกลับมาทำลายตัวตนของมึง นะฮะ มึงจะได้แต่ความรู้ นะฮะและความรู้ของมึงเนี่ยมันจะเป็น ตัณหาและอุปทานไปหลอกเขา นะฮะไปหลอกลวงเขาเพื่อเอาอะไรเพื่อรับสักการะทำคำพูดดีๆ เวทนาตัวเองก็ยังไม่เห็นเลยพวกมึงอ่ะ มึงแค่รู้รู้แล้วคิดว่าจบกูไม่มีรู้อะไรเลยทำของอาจารย์วิทย์สุดท้ายก็คือไม่รู้อะไรเลยไม่มีความรู้ใดๆเลย คือการเห็นแจ้งเห็นความไม่เที่ยงนั่นเอง ปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนี้ ตราบใดที่มึงยังมีธาตุรู้จิตว่างเนี่ยมึงประมวลหมดอ่ะ ยังไม่ถึงที่สุดนั่นแหละคือรังอวิชชาเลยมึงเข้าไปถึงตัวนี้พุทธจำแรงแล้วมันออกไม่ได้มันตายกันที่ตรงนี้หมดเลยมึงยังไม่เห็นธรรม ฮะ ยังไม่มีดวงตาเห็นธรรมมึงแค่รู้ธรรมที่ กูพูด คือรู้ตามสัญญา นั่นแหละมโนธาตุของมึงไอ้โง่ แล้วหลงกันใครไปหลงพวกมันนะกูบอกเลยชิบหายนะฮะมึงอย่าประมาทในธรรมตถาคตก่อนปรินิพพานพระเจ้าบอกว่า จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมนะเว้ย ถ้ารู้แค่นี้แล้วมันจบเนี่ย เพราะพุทธเจ้าไม่เตือนหรอกไอ้โง่ไอ้พวกโง่ จงเดินตามเส้นทางของเราให้ถึงที่สุดแห่งธรรมตถาคตเหมือนทุกคนต้องเดินตามเส้นทางอาจารย์วิทย์เพื่อถึงที่สุดแห่งธรรมของอาจารย์วิทย์นะฮะไม่งั้นพวกมึงไม่มีทาง โอเคหัวข้อต่อไปอาจารย์เอาเรื่องสมมุติมาพูดเพื่อให้ตื่นรู้ก่อน ปลุกสติ ขึ้นมาก่อนให้เป็นสัมมาทิฏฐิเพื่อจะได้เข้าไปทำลายจิตมโนวิญญาณหรือสัตตนัง หรือจุงจริงจังเท่านั้นไม่ได้ให้พวกมึงไปหลงความรู้ที่กูสมมุติขึ้นกูพูดเพื่อให้เข้าใจไปก่อนเพื่อเป็นวิชาแล้วจะเดินทางต่อไปหาที่สุดแห่งธรรมก็คือไปดับตัณหาอุปทานแต่พวกมึงเสือก เอาไปจำไปยึดคำพูดของกูเอาไปเป็นความรู้แบบผิดๆเลยหลงเกิดตัณหาอุปทาน ซ้อนเข้าไปใหญ่เหนียวแน่นเข้าไปใหญ่ทีนี้ก็งามหน้าเลยสิ นี่แหละแทนที่จะไถ่ถอน ความหลงออกไปยิ่งหนักกว่าเดิม ดันไปโง่ไปหลงรู้หลงจำหลงลาภยศสรรเสริญ ตอนแรกอุดมการณ์ดีนะพวกมึงอะ คอยแล้วคอยดูพวกมันตอนต่อไปนะตอนนี้มันอุดมการณ์ดีแล้วคอยดูพวกมันตอนต่อไปสัตตนางมันจะค่อยๆโผล่หางออกมาเรื่อยๆกูจะบอก นะตอนมันมาหากูเนี่ยโอ้ยอาจารย์หนูไม่เอาอะไรเลยอีอ้วนนะ ไอ้ฟันหลอไอ้ผู้หญิงคนหนึ่งอีครูแดวครูเดยอะไรนะไอ้เด็กลาวเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมล่ะพอมันไปติดเอาความรู้ตัวนี้โอ้โหมันไปไกลเลยพวกเนี้ย เห็นไหมล่ะ นี่แหละบทเรียนมันมีให้พวกมึงเห็นน่ะเป็นวิทยาทานแต่พวกมึงจะเชื่อมันหรือเชื่อกู แค่นั้นแหละ ทุกวันนี้อาจารย์ไม่ค่อยอธิบายอะไรเยอะแยะ มากมายมโนมันจำ เก่งเอาไปสอนต่อมันเป็นไวรัสนะฮะ ทีนี้เป็นเรื่องของลูกศิษย์มาคอมเมนต์ ใน YouTube กราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ ขอบคุณคุณบัวค่ะตอนนี้หนูเป็นเหมือนคุณป้าเลยค่ะหนูไม่สงสัยแต่หนูก็สงสัยว่าหลุดหมดหรือยังนี่ไงสัตตนังมันยังไปไม่หมด ไม่สงสัยแต่ยังสงสัยเห็นไหมฮะ ถ้ามึงไปหาไอ้พวกธาตุรู้นะมันจะบอกเออใช่แล้วใช่แล้วเนี่ย แล้วมึงจะไอ้ตัวมโนของมึงที่มันสงสัยมันจะกลายเป็นความเข้าใจอ๋อตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ฮะมันเป็นเรื่องหลอกลวงมึงเลยมายาจิตกูจะบอก ต้องมาหาอาจารย์วิทย์ต้องมาปลดล็อกแล้วกูจะชี้เห็นว่าแม้กระทั่งตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ทุกอย่างไม่ใช่ มันเป็นสัญญามโนทั้งนั้นเลยกูจะบอก แต่เขาก็คอมเมนต์ต่อมาอีกนะจะหาโอกาสไปกราบอาจารย์ทำบุญกับอาจารย์ค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงอาจารย์คือผู้กล้าอาจารย์คือนักรบหนูเชื่อว่าคนที่เปิดใจจะจบจิตได้ทุกคนขอแค่แน่วแน่อยู่กับอาจารย์ไม่หลุดไปฟังใครทั้งหมดใช่ มันจะสืบต่อไปหมดเลยความรู้มันจะเก็บเอาความรู้แต่ไปฟังตรงอื่น อาจารย์ประมวลความรู้มาเพื่อให้กลับมาย้อนเข้ามาหาตัวเองให้เห็นถูกไม่ใช่ไป สร้างความรู้ขึ้นมา ครั้งแรกที่ดูอาจารย์นี่แหละเขาก็คอมเมนต์ต่อครั้งแรกที่ดูอาจารย์คิด ซ้อนจาน หนูก็อึ้ง ตั้งแต่คลิปใหม่แล้วค่ะฟังง่ายแล้วก็เข้าใจจากที่ไม่ค่อยเข้าใจ ไปเลยจากนั้นก็ฟังอาจารย์มาประมาณเดือนกว่าขายของอยู่ดีๆมันตกใจค่ะข้างในมีมันอุปทานว่าถูกหลอกได้แต่กับพระอาจารย์ อยู่ข้างในขอบคุณอาจารย์แล้วก็ฟังมาเรื่อยๆมันก็หัวก็โล่งค่ะไม่ทุกข์อะไรเห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเองแต่ถ้าเหตุการณ์หนักๆก็ยังไหลตามไปอยู่ค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูยังหลุดไม่หมด หนูก็ยังรู้ว่าหนูยังหลุดไม่หมดนี่ไงเธอไม่ประมาทในตัวเองไง เห็นไหมล่ะขนาดมันเห็นความรู้สึกนึกคิดแต่มันไม่เก็บความรู้พอมันไม่เก็บความรู้มันก็สงสัยตัวรู้ตัวเนี้ยว่า ยังไม่หมดนี่ไงแต่ถ้ามันไปเก็บความรู้เนี่ยมันจะไม่สงสัยตัวมันเองเลยมันจะหลงเลย เหมือนพวกอีอ้วนประกาศตนอยู่นั่นน่ะ ไปเข้าแก๊งไงพระธีระไร้นามไอ้นี่ก็ยังหลงความรู้อยู่ นะฮะ ตั้งตนเป็นผู้รู้คิดว่าตัวเองเข้าใจหมดนั่นน่ะธาตุรู้นั่นน่ะกูจะบอก เอ่ยชื่อเลย นะฮะ กูจะบอกพวกมึงยังไม่ถึงตรงนี้พอกูพูดไปอย่างนี้มันจะสะเทือนใจพวกมึงพวกมึงจะเริ่มคิดละ เริ่มคิดไม่ดีกับกูแล้วใช่ไหมไอ้เวร คนที่ยังลูกศิษย์อะไรเนี่ย ฟรีดอมอะไร คนนี้จะคอมเมนต์บ่อยคนที่ยังมีมโนยากที่จะเชื่อแต่ถ้าฟังอาจารย์วิทย์รอกำลังปัญญาลงใจปังเดียว เดี๋ยวจะรู้ว่ามันคืออะไรทำไมอาจารย์วิทย์ถึงมีคนศรัทธาเยอะ ท่านที่ผ่านมาฟังถ้าเริ่มเห็นความรู้สึกตัวเองบ้างให้ฟังต่อไปครับและอย่าไปตั้งตนสอนต่อเราไม่มีบารมี พอต้องจบที่ตนเองและติดตามท่านอาจารย์เพื่อความไม่ประมาทในธรรม สาธุ ตรงนี้คือความจริง ส่วนคุณกิต โอ้ความรู้ความคิดความรู้ความนั่นน่ะมันหลอกเราลากเราไปในวัฏสงสารจริงๆอาจารย์ เป็นบุญวาสนาที่ผม คุณกิตที่เป็นตำรวจนะเป็นบุญวาสนาที่ผมได้มาพบผู้รู้พุทธะตัวจริงของจริงที่มีอยู่คนเดียวในขณะนี้ผมขอขอบพระคุณอาจารย์มาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงผมจะตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์จะไม่ประมาทในธรรม และจะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ไปจนวันตายสาธุสาธุสาธุครับเนี่ยตรงนี้ก็อยู่ในอันนี้อยู่ในไลน์อันนี้อยู่ในช่อง คอมเมนต์อยู่ในช่องหมดเลยนะฮะ เนี่ย ก่อนที่ผมจะมานั่นแหละฮะอาจารย์ก่อนที่ผมจะมานั่นแหละครับ ผมไปหลงฟังพระธีระ <laughs> นี่นะฮะ เนี่ยพระธีระไร้นาม นั่นแหละครับตื่นเช้ามามีแต่มีสติรู้ตัว แล้วก็ให้พิจารณาหูตาจมูกกายใจ คือสอนแค่ความคิดลงไปสอนให้จำสอนให้อยู่ในวัฏสงสารสอนวนอยู่แต่ในโลกมนุษย์ส่วนอาจารย์วิทย์สอนทะลุโลกมนุษย์มายันนิพพาน อาจารย์สามารถหลอกล่อเจ้ามโนเจ้าตัวมโนหรือตัวสัตตนังหรือตัวจุงจริงจังให้มันงง ได้มีพลังตบมันออก จากความหลงได้ สอนให้คนโง่ๆอย่างผมได้มาเห็นความหลงเห็นความคิดมันหลอกมันลากเราไปในวัฏสงสารเป็นบุญวาสนาของผมจริงๆนี่ฮะ อันนี้ใคร อ๋อมีคนตอบ พระไร้นามก็แค่เอาคำพูดของอาจารย์วิทย์ไปสร้างวาทกรรม ยกตนเป็นผู้รู้ให้คนเชื่อว่าตนสำเร็จเท่านั้นแหละครับไปยึดเอาความว่างว่าเป็นหนทางไถ่บาปอ๋อเห็นไหมฮะคนมาคอมเมนต์ อีกคนก็มาคอมเมนต์คุณอะไรวะเนี่ย ในช่องนะอันนี้ในช่อง เมื่อกี้ก็ได้ช่องกราบสาธุธรรมและความเสียสละของอาจารย์พร้อมกับทีมงานของอาจารย์ที่ช่วยกัน ชี้จนลูกศิษย์พบความหลงในตัวเองนี่คุณจุ๋มเลยเนี่ยผมจำได้เลย ใช่ไหมวะ คุณจิมอะไรนี่จิน จิอะไรวะเอ๊ะจุ๋มหรือเปล่า ในตนเองและหลุดพ้นจากความเห็นผิดตั้งใจและทุ่มเทจริงๆไม่แบ่งแยกเลือกที่รักมักที่ชังเอาใจใส่ทุกคนเสมอกันจนบางครั้งลืมดูแลธาตุขันธ์ของตัวเองกราบขอบพระคุณอาจารย์วิทย์อีกครั้งค่ะ ลูกศิษย์จากภูเก็ตคุณจุ๋ม นี่ก็คอมเมนต์ใน YouTube ใช่ครับเหลือแต่ขันธ์เปล่าๆตอนที่คุณจิ๊บแสดงธรรมนะ ส่วนความหลงยึด หรือจิตอวิชชามันดับแล้วมันประภักสอนอย่างนี้ไม่ใช่ปัสปักสอนอย่างที่เขาสอนกันไอ้นั้นมันรู้อยู่ <laughs> เหลือแต่ปัญญาที่ไม่หลงแล้ว แต่สอนใครไม่ได้เหมือนเดิมข้ามหุบเหวไปถึงอีกฝั่งแล้วจะบอกให้ใคร ก็ไม่เห็นรอยเท้าที่เดินมาจำได้แต่ตอนอยู่ฝั่งนู้นว่ากำลังพิจารณาสิ่งใดอยู่รู้อยู่ทั้งหมดพรวดเดียวก็อยู่ที่นี่แล้ว ไม่รู้อะไรเลยอาจารย์สุดยอดมากครับที่ควรหาทางเจอได้แล้วมาบอกต่อ ตอนที่มันหลงรู้อยู่เนี่ยมันรู้เยอะฮะพอมันหลุดออกมาจากสภาวะโอ้โหเหมือนคนโง่ๆไม่รู้อะไรเลยไอ้สิ่งที่รู้มามันรู้ว่ามันหลงหมดเลยนี่ฮะความจริง นี่ฮะคอมเมนต์ใน YouTube ใช่แล้วอาจารย์สายปฏิบัติได้เจโตติดสัญญาสลัดไม่ออกต้องฟังผู้รู้จริงๆครับสาธุครับอาจารย์ นะฮะ นี่แหละฮะมันเป็นอย่างนี้แหละมันไม่มีอะไร แน่นอนเราหลงหมดเลยแล้วอย่าคิดว่าตัวเองพ้นกรรมนะฮะ ขันธ์ห้ายังอยู่นะฮะ อาจารย์สอนเรื่องภายในเรื่องความจิตมโนวิญญาณหรือสัตตนังหรือในทั้งหรือจุงจิงจังหรืออวิชชาตัณหาอุปทานดับส่วนนี้ขันธ์นั้นดำเนินต่อไปอย่าไปหลงรู้กับมันแล้วกันมันหลอกมึงหมดนะ พอมันหลอกมึงมึงก็เกิดความอยากจะสอนคนแค่นั้นมึงไม่รู้ความจริงหรอกว่ามึงหลงรู้อยู่ ไม่ไอ้ธาตุรู้ของมึงรู้ทุกอย่างล้นหมดสงสัยแต่เวลามันกระทบมันมีมึงกูจะบอก ไอ้ตรงนี้แหละมันก็ยังสงสัยคือเก่าเองแล้วมันก็กดความรู้ไว้ไอ้กดตัวรู้ไว้ว่าอ๋อ เรารู้แล้วนี่ไม่มีอะไร แต่กูโทษทีมึงไปดูตัวมึงเองนะพวกที่มึงยังหลงอยู่เนี่ย มึงจะเห็นอย่างที่กูพูดเลย ว่าไอ้ที่มึงรู้มึงเข้าใจทั้งหมดเนี่ย เวลากระทบอะเวลามีอะไรกระทบเกิดความพอใจไม่พอใจอะนะฮะ เดี๋ยวมึงจะรู้เองว่า มันก็ยังมีเราอยู่แล้วมึงก็จะไปกดข่มมันไว้ไม่มีทางหรอกเล็กๆน้อยๆกดข่มได้แต่เวลา แต่ถึงกดข่มมันก็ไปสะสมอยู่ภายในสัญญามึงนะ แล้วทีนี้พอตัวใหญ่ๆมันยิ่งแน่นมันกดมันไม่อยู่หรอกแล้วพวกนี้เนี่ยมันจะไปเลื้อตัวเล็กๆออกมาใหญ่เลยใหญ่โตเลย นะ ตรงนี้แหละที่พวกมึงไปไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมกูจะบอก โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้นะฮะ อยู่นอกบ้านพอดีวันนี้วันรวมญาติวันเกิดลูกชาย ลูกชาย คน ที่เรียนอยู่ม.3 ไม่ใช่ลูกชายคนโตผมนะโอเค จบแค่นี้ครับสาธุครับสวัสดีครับ